สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LasNoChes กันอีกแล้วนะครับในวันนี้นะเราจะมาทำคลิปรวมฉากโมเมนต์ประทับใจนะครับผมของ Mask Rider Ryuki และก็ Mask Rider Knight บอกเลยว่าคู่หูคู่นี้เนี่ยเป็นคู่หูในตำนานอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่แฟนๆนะครับผมชอบอย่างมากเป็นคู่หูที่น่าจดจำไม่แพ้การ์ตูนเรื่องไหนเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาดูกันนะว่ามีฉากไหนที่เป็นโมเมนต์ประทับใจของคู่นี้บ้างโอเคแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับผมโอเคงั้นถ้ากดกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยโดยมาเริ่มที่ฉากแรกนะผมฉากนี้นะครับเป็นฉากที่เลนนะครับผมหรือว่ามาสค์ไรเดอร์ไนท์กำลังเสียท่าให้กับ Mirror Monster นะครับผมซึ่งไอ้ Mirror Monster แมงมุมนี้นะฮะมันนะครับได้ใช้ใยนะครับผมที่มีลักษณะเป็นเชือกมัดตัวมาสค์ไรเดอร์ไนท์ไว้นะครับซึ่งนั่นก็ทำให้ไนท์นะครับผมไม่สามารถขยับตัวได้แล้วก็กำลังจะโดน Mirror Monster แมงมุมตัวนี้เล่นงานนะครับแต่ว่าในตอนนั้นนะครับผมชินจินะครับก็ได้แปลงร่างครั้งแรกกลายมาเป็นมาสค์ไรเดอร์ริวคินะครับแล้วก็เข้ามาช่วยไนท์ได้ทันเวลาพอดีนะครับผมและจากนั้นก็เป็นริวคินะครับผมที่ต่อสู้กับเจ้าแมงมุมตัวนี้ซึ่งด้วยพลังของริวคินะครับก็ทำให้ริวคิเนี่ยสามารถกำจัดเจ้า Mirror Monster แมงมุมนี้ได้สำเร็จก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำครั้งแรกเลยนะครับผมเพราะว่าริวคิเนี่ยเข้ามาช่วยไนท์แต่ว่าสุดท้ายแล้วริวคินะครับผมก็โดนไนท์เล่นงานซึ่งตอนแรกก็เกือบจะเท่แล้วนะฮะแต่ว่าไนท์เนี่ยกลับมาเล่นงานริวคิเฉยเลยนะครับทำเอาริวคิเนี่ยงงกันเลยทีเดียวและมาถึงฉากที่สองนะครับผมฉากนี้นะครับเป็นฉากที่เลนนะครับผมมีความคิดชั่ววูบที่จะไปอยู่พวกเดียวกับอาซากุระทาเคชินะครับเพราะว่าเลนเนี่ยเพิ่งเห็นอาซากุระนะครับผมฆ่ามาสค์ไรเดอร์ไกได้อย่างสบายแล้วก็ไม่มีความลังเลเลยนะครับเลนเนี่ยจึงอยากไม่มีความลังเลในการปลิดชีพไรเดอร์มากเลยนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่เขารู้จักกับชินจิเนี่ยก็ดูเหมือนเลนเนี่ยผมจะลังเลในการเอาชีวิตคนเลนจึงได้ไปอยู่แล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับอาซากุระทาเคชินะครับแต่ว่าถึงอย่างนั้นเนี่ยผมชินจิก็ไม่ยอมชินจินะครับจึงตามมาคุยกับเลนแต่ว่าพอมาถึงเนี่ยอาซากุระก็ท้าชินจิสู้เลยนะฮะซึ่งตอนแรกดูเหมือนชินจิจะไม่ค่อยอยากต่อสู้แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องสู้นะครับเขาก็ได้แปลงร่างนะครับผมแล้วเข้าไปต่อสู้กับมาสค์ไรเดอร์โอจาแต่ก็แน่นอนแหละริวคิก็สู้โอจาไม่ได้นะครับเรื่องพละกำลังและเรื่องฝีมือเนี่ยถ้าริวคิไม่มีการ์ดโซวายก็ไม่สามารถสู้โอจาได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นริวคินะครับที่โดนโอจาเล่นงานซะฝ่ายเดียวซึ่งโอจาเนี่ยไม่ออมมือเลยนะฮะเขาเนี่ยคิดจะเอาชีวิตของริวคิจริงๆและตอนสุดท้ายเขาก็ได้ใช้ Final Wen ด้วยนะครับใช้ลูกถีบพญางูนะครับผมแล้วก็เตรียมถีบใส่ริวคิซึ่งในขณะที่ริวคิจะโดนเนี่ยมาสค์ไรเดอร์ไนท์เนี่ยผมได้โผล่มาช่วยเฉยเลยซึ่งในตอนนั้นโอจาก็งงนะครับว่าไนท์เนี่ยทำอะไรโดยไนท์ได้ให้เหตุผลนะฮะว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนใจแล้วคนที่จะจัดการริวคิเนี่ยผมต้องเป็นตัวเขาเองและตอนนี้เขาขอจัดการกับโอจาก่อนนะครับและจากนั้นไนท์กับริวคิเนี่ยผมก็ช่วยกันต่อสู้กับโอจานี่ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่สุดยอดมากเลยนะครับไนท์เนี่ยมาช่วยทันเวลาพอดีเนี่ยผมจึงทำให้ริวคิเนี่ยรอดตายจากลูกถีบพญางูมาได้นะครับและมาถึงฉากที่สามฉากนี้นะครับเป็นฉากที่คาสกิชิโร่นะครับผมจับตัวคาสกิยูอิมาขังไว้ซึ่งชินจินะครับก็พยายามจะเอาตัวคาสกิยูอิกลับคืนมาให้ได้เขาจึงบุกมาหาคาสกิชิโร่เลยนะฮะและจากนั้นก็ได้แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ริวคินะครับแล้วก็เข้าต่อสู้กับมาสค์ไรเดอร์โอดินเพื่อชิงตัวยูอิกลับมานะครับผมโดยริวคินะครับผมได้เปลี่ยนเป็นร่างเซอร์ไว แต่ถึงแม้จะเป็นร่างริวคิเซอร์ไวนะครับก็ยังสู้โอดินไม่ได้อยู่ดีโอดินเนี่ยมีพลังเหนือกว่าริวคิเซอร์ไวอีกนะครับผมและจากนั้นริวคิเซอร์ไวกับโอดินก็ได้ต่อสู้กันซึ่งพอต่อสู้ไปสักพักเนี่ยเหมือนจะเป็นริวคิเซอร์ไวที่เสียเปรียบนะครับจึงทำให้ริวคิเซอร์ไวโดนเล่นงานและในขณะที่ริวคิเซอร์ไวโดนเล่นงานเนี่ยมาสค์ไรเดอร์ไนท์เซอร์ไวก็ได้โผล่มาช่วยนะครับและจากนั้นทั้งคู่เนี่ยผมก็ได้ใช้ Final Vein พร้อมกันเป็น Final Vein ของร่างเซอร์ไวทั้งคู่เลยนะครับทั้งสองคนเนี่ยขับมอไซค์ของตัวเองนะครับผมแล้วก็พุ่งชนโอดินอย่างจังซึ่งเป็นการโจมตีประสานของสุดยอดสองเซอร์ไวนะครับแต่ปรากฏว่าโอดินเนี่ยหลบได้อย่างสบายเลยหลังจากนั้นก็โจมตีทั้งคู่กลับนะครับผมซึ่งทำเอาทั้งคู่เนี่ยบาดเจ็บสาหัสกันเลยทีเดียวและจากนั้นริวคิก็เล่นที่เผลอนะครับไปจับตัวโอดินไว้แล้วก็ให้ไนท์นะครับใช้ Final Vein ของร่างธรรมดาเนี่ยกำจัดโอดินนะครับผมซึ่งก็สามารถทำได้สำเร็จและจากนั้นก็ชิงตัวยูอิคืนมาจนได้นะครับก็เป็นการร่วมมือกันของพระเอกแล้วก็พระรองนะฮะเรียกได้ว่าร่วมมือกันเพื่อกำจัดบอสกันเลยทีเดียวและต่อมามาถึงฉากที่สี่นะครับฉากนี้เนี่ยผมเป็นฉากที่ Mirror Monster แมลงเนี่ยมันได้ออกมาจากโลก Mirror World นะฮะออกมาสู่โลกความเป็นจริงนะครับแล้วมันก็ได้ทำร้ายผู้คนนะครับผมรวมไปถึงกินมนุษย์ด้วยซึ่งในตอนนั้นนะครับชินจินะครับผมก็ได้เข้ามาช่วยผู้คน และก็มีเด็กหญิงคนหนึ่งนะครับผมที่กำลังจะโดนเล่นงานแต่ว่าชินจินะครับได้ไปช่วยไว้แล้วก็รับ damage จากเจ้าแมลงนี้แทนนะครับผมซึ่งก็ทำเขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสอย่างมากแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตายทันทีนะครับชินจิก็ยังฝืนตัวเองนะครับแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ริวคิแล้วก็ไปกำจัดเหล่าแมลงนะครับผมซึ่งริวคิเนี่ยได้ร่วมมือกับมาสค์ไรเดอร์ไนท์แล้วก็ช่วยกันต่อสู้นะครับโดยในตอนสุดท้ายเนี่ยทั้งคู่ได้แปลงเป็นร่างเซอร์ไวทั้งคู่แล้วก็ใช้ Final Vein ของทั้งคู่นะครับในการกำจัดเหล่าแมลงพวกนี้ซึ่งทั้งคู่ก็ทำสำเร็จนะฮะสามารถกำจัดแมลงได้ทุกตัวเลยนะครับและจากนั้นพอชินจิกลับกลายมาเป็นมนุษย์เนี่ยดูเหมือนร่างกายเขาก็ไม่ไหวแล้วนะฮะเขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัสจนกำลังจะตายนะครับแต่ว่าก่อนจะตายเนี่ยผมเขาก็ได้พูดคุยกับเลนโดยบอกกับเลนนะครับว่าจงทำในสิ่งที่เลนเชื่อต่อไปถ้าเลนเชื่ออย่างไหนก็อยากให้เลนเนี่ยทำอย่างนั้นนะครับให้เลนเนี่ยทำตามใจตัวเองไปเลยซึ่งฉากนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นฉากที่เศร้าที่สุดในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ริวคิแล้วก็ว่าได้นะฮะเลนที่เหมือนตอนแรกจะไม่ค่อยชอบชินจิเนี่ยถึงกับร้องไห้กันเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์เรียกน้ำตาอย่างดีเลยนะครับผมสำหรับพระเอกแล้วก็พระรองในเรื่องนี้และจากนั้นชินจิก็ได้ตายไปนะครับผมก็เป็นฉากที่เศร้าอย่างมากเลยนะครับสำหรับฉากนี้และมาถึงฉากที่ห้าฉากนี้เนี่ยผมเป็นฉากที่อยู่ใน The Movie สิบสาม Rider นะฮะคือในตอนนี้เนี่ยริวคิกับไนท์นะครับผมกำลังโดนไรเดอร์ตัวอื่นรุมเล่นงานซึ่งมันมีไรเดอร์ตัวหนึ่งเนี่ยที่มีชื่อว่าไรเดอร์เวอร์เดไอ้เจ้านี่นะครับผมคิดจะใช้ Final Vein ใส่ริวคิซึ่งริวคิเนี่ยกำลังโดนรุมอยู่ก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับไอ้เจ้าเวอร์เดก็ใช้ Final Vein ใส่เลยแต่ว่าในตอนนั้นไนท์เห็นพอดีนะครับผมไนท์จึงได้รีบเข้ามาช่วยริวคิแล้วก็เป็นไนท์เองนะครับที่โดน Final Vein ของเวอร์เดเข้าไปแต่ว่าไนท์เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ตายทันทีเขาก็ฝืนตัวเองนะครับผมลุกขึ้นมาใช้ Final Vein ใส่เจ้าเวอร์เดกลับซึ่งเจ้าเวอร์เดโดนไปเนี่ยตายทันทีเลยนะครับผมและจากนั้นไนท์เนี่ยผมก็ร่างกายไม่ไหวแล้วเขากลับกลายมาเป็นมนุษย์นะครับและจากนั้นก็ล้มลงไปนอนกับพื้นกันเลยทีเดียวซึ่งชินจิเนี่ยโดนโอดินนะครับผมทำลายตลับการ์ดพอดีเขาก็กลับกลายมาเป็นมนุษย์เช่นกันนะครับและจากนั้นนะครับผมชินจิก็รีบไปดูใจเลนนะครับก่อนที่เลนจะตายซึ่งเลนก็ได้บอกนะว่าให้ชินจิเนี่ยสู้ต่อไป ก็คล้ายๆกับที่ชินจิบอกกับเรนในซีรีส์ก่อนจะตายเลยนะฮะและจากนั้นชินจิเนี่ยผมก็ได้ใช้ตลับการ์ดของเรนแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ไนท์นะครับแล้วก็ใช้ Final Ven ของร่างเซอร์ไวเนี่ยขับรถพุ่งชนใส่เจ้าแมงมุมเลยนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฉากโมเมนต์ประทับใจนะฮะของการพูดคุยครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่เรนจะตายและมาถึงอันดับที่หกฉากนี้นะครับผมเป็นฉากที่อยู่ใน Rider Time ปี สองพันสิบเก้า ชินจินะครับผมโดนเทสกาทรยศเทสกาเนี่ยได้ขโมยตลับการ์ดของชินจิไปนะฮะแล้วเขาก็ไม่ยอมคืนนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้ชินจิเนี่ยผมโดนพวกไรเดอร์ไกแล้วก็ไทเกอร์รวมไปถึงซิเซอร์เล่นงานซึ่งชินจิก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผมเพราะว่าไม่มีตลับการ์ดไม่สามารถแปลงร่างและเข้าต่อสู้ได้และนอกจากนี้นะครับยังมีโอจากับโซด้านะครับผมเข้ามาแจมด้วยซึ่งในตอนที่ชินจิเนี่ยผมกำลังจะโดนเล่นงานในตอนนั้นมาสค์ไรเดอร์ไนท์ก็ปรากฏตัวนะครับโผล่มาช่วยชินจิไว้เฉยเลยนะครับผมซึ่งนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นการพบกันของสองตัวละครนะผมในรอบหลายปีกันเลยทีเดียวก็เป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจมากนะฮะและหลังจากนั้นนะครับผมโซด้าก็ได้ใช้ Final Ven ซึ่งไนท์นะครับผมก็ได้ให้ความช่วยเหลือชินจิจนทำให้ชินจิที่อยู่ในร่างมนุษย์เนี่ยสามารถรอดจาก Final Ven ของโซด้ามาได้ซึ่งเรียกได้ว่าถ้าเกิดชินจิไม่ได้เรนช่วยไว้ในฉากนี้เนี่ยชินจินะครับผมอาจจะโดน Final Ven ของโซด้าเนี่ยเป่ากระจุยไปแล้วนะครับและมาถึงฉากที่เจ็ดฉากนี้เนี่ยผมก็เป็นฉากที่อยู่ใน Rider Time ปี สองพันสิบเก้า เช่นกันนะครับโดยเป็นฉากนะครับผมที่เรนเนี่ยโดนโอจานะครับผมแทงตายนะฮะซึ่งตอนแรกเจ้าอาซากุระนะครับผมมันจะแทงชินจิแต่ว่าเรนก็ได้มาช่วยไว้นะครับและก่อนตายเนี่ยเรนก็ได้บอกกับชินจิว่าในการต่อสู้ในซีรีส์ครั้งที่แล้วนะครับชินจิเนี่ยได้ตายไปก่อนเขาแต่ว่าครั้งนี้เขาขอตายก่อนชินจิบ้างนะฮะชินจิเนี่ยต้องอยู่รอดต่อไปนะครับแล้วก็จงเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายให้ได้ต้องห้ามตายเพราะการต่อสู้ของไรเดอร์เด็ดขาดซึ่งนี่ก็ทำเอาชินจิเนี่ยผมน้ำตาไหลร้องไห้กันเลยทีเดียวและจากนั้นเรนก็ค่อยตายไปอย่างช้าๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ประทับใจนะครับผมของการจากลากันอีกแล้วระหว่างอากิยาม่าเรนแล้วก็ชินจิไม่รู้ว่าเขาเนี่ยบอกลากันกี่รอบแล้วนะฮะหลายรอบซะเหลือเกินก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับรวมฉากโมเมนต์น่าประทับใจนะครับของมาสค์ไรเดอร์ไนท์แล้วก็มาสค์ไรเดอร์ริวคิบอกเลยว่าแต่ละฉากเนี่ยทำเอาน้ำตาไหลอย่างมากเลยนะครับสองคนนี้เนี่ยผมเป็นคู่หูที่ถูกบันทึกไว้ในจารึกประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ซึ่งเราก็อาจจะได้เห็นคู่หูอื่นๆในการ์ตูนอื่นๆนะครับแต่ถ้าพูดถึงคู่หูของเรื่องมาสค์ไรเดอร์เนี่ยไนท์กับริวคิเนี่ยผมต้องเป็นคู่หูคู่แรกๆนะครับที่เรานึกถึงอย่างแน่นอนเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจดจำอย่างมากนะครับและท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยผมอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้ซึ่งถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำมาสค์ไรเดอร์เรื่องอื่นๆเนี่ยบอกเลยว่าช่วยบอกข้อมูลผมก็ดีนะครับเพราะผมไม่ได้ดูทุกเรื่องนะอย่างมาสค์ไรเดอร์ไฟเนี่ยผมก็ดูนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้เตรียมข้อมูลไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะครับใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับมาสค์ไรเดอร์ไฟแบบมีข้อมูลต่างๆก็สามารถมาแชร์กันได้ถ้าใครรู้ลึกเนี่ยสามารถบอกข้อมูลให้ผมผมจะนำมาทำเป็นคลิปได้นะครับโอเคและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ